Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีกุมประจำเดือนธันวาคม ในเรื่องของความรักชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่ใบแรกนะคะ ยังมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่นะ มีความพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แล้วไพ่ Queen of Pentacles 6 เหรียญ King of Pentacles Wheel of Fortune มาทั้ง King มาทั้ง Queen เลยนะคะ โอเค เรามาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะ ที่เป็นไพ่9ไม้เท้า มันเป็นความรักที่คุณพยายามที่จะบางคนอาจจะพูดได้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้ยากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ความสัมพันธ์เราสองคนอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนอาจจะไปเป็นเสาหลักในครอบครัวด้วยซ้ำไปนะ ใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาทำงานหนักนะ เพราะว่าเขา มีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นเสาหลักในครอบครัวของเขานะคะ แล้วเขาก็ บางครั้งอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับชาวราศีกุมเท่าไหร่นักเนาะ เพราะว่าเขา มีความขยันขันแข็งในการทำงานหาเงินนะ แต่ในเรื่องของความรักเขาก็ยังพยายามประคับประคองความรักที่ดีกับคุณอยู่นะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ และเขาก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะ สมมติว่าความรักของคุณสองคนมีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนก็ตามหรือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่เขาไม่เคยปล่อยมือคุณเลยนะ อันนี้คือเป็นข้อดีของเขานะคะ ต่อมา Queen of Pentacles นะคะ คนที่อาจจะมีเจ้านายนะคะเป็นผู้หญิง และมีเจ้านายที่เป็นผู้ชาย นะ ในที่นี้คือชาวราศีกุมมีความโชคดีนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายในเรื่องของเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเขาจะให้ความสนับสนุนคุณดีในเรื่องการเงินนะคะ รวมถึงว่าคนที่เป็นเจ้านายของคุณนะสามารถเป็นแม่สื่อแม่ชัก พ่อสื่อพ่อชักในเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องความรักให้กับคุณได้ด้วยนะ บางคนเขาเห็นว่าคุณขยันขันแข็งคุณเป็นคนดีนะ คุณน่าจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตบางทีเขาก็แนะนำคนดีๆเข้ามาในชีวิตให้กับชาวราศีกุมด้วยนะคะ แล้วรู้สึกว่า ชาวราศีกุมเองนะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะแล้วเป็นคนที่เก็บเงินเก่งอยู่พอสมควรบางคนจะเป็นการ ทำงานแล้วก็ให้พ่อกับแม่ เป็นคนเก็บเงินให้นะอันนี้สำหรับบางท่านนะ นะคะแล้วไพ่ใบต่อมาที่เป็นไพ่6เหรียญนะที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกุมเองนะเป็นคนที่ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะอันนี้เป็นนิสัยพื้นฐานของชาวราศีกุมด้วยเช่นเดียวกันนะ แล้วตัวชาวราศีกุมเองนะบางทีอาจจะรู้สึกว่าบางคนนะ อาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณมากเกินไปนะ มากเกินไปในที่นี้หมายความว่ายังไงเขาแบบ เราควรให้เบ็ดนะไม่ควรให้ อาหารหรือว่าไม่ควรให้ปลานะให้เขาหาเองดีที่สุดนะถ้าเป็นในเรื่องความรักคุณจะเป็นคนที่ทุ่มทุนให้กับคนรักเหมือนเป็นสายเปย์ไงก็ไม่รู้นะชาวราศีกุมนะรู้สึกแบบนั้นจริงนะ ให้แล้วก็จะให้อย่างเดียวนะสำหรับชาวราศีกุมนะให้เพื่อที่อยากให้คนรักนั้นมีความสุขนะให้เพื่อที่อยากจะให้คนรักนั้นมีความ สะดวกสบายในชีวิตนะอันนี้เรียกว่าสายเปย์ก็คงจะไม่ผิดได้เช่นเดียวกันนะสำหรับชาวราศีกุม แล้วไพ่ใบต่อมาคือไพ่ Wheel of Fortune นะคะไพ่ Wheel of Fortune นั้นมันแสดงให้เห็นว่าจะมีการวนกลับมา ของ คนคนหนึ่งนะอาจที่จะเป็นคนที่เคยทำ สิ่งดีๆกรรมผูกพันร่วมกันมานะคะทำให้คุณสองคนได้มาเจอกันได้มาชดใช้กรรมดีกรรมไม่ดีร่วมกันนะ ถือว่าเป็นการกลับมาเจอกันเพราะพรหมลิขิตหรือว่ากลับมาเจอกันเพราะดวงชะตาอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาเราจะขอขยายไพ่ในแต่ละไพ่นะเพื่อที่จะอธิบายให้เข้าใจมากขึ้นว่าแต่ละไพ่นั้นมีความหมายยังไงบ้างเนาะ เราจะขอขยายไพ่9ไม้ก่อนนะ ขยายไพ่9ไม้ได้ Knight of Cup นะคะ ความรู้สึกดีๆนะคะความเป็นห่วงเป็นใยนะคะหรือในที่นี้รวมไปถึงคนที่ ในเครื่องแบบนะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกุมนะคะ คนที่อยู่ในเครื่องแบบอาจจะเป็น คนที่เป็นครูบาอาจารย์รับราชการทหารตำรวจอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือคนในเครื่องแบบนั่นแหละนะคะ จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกุมนะเข้ามาเขารู้สึกดีๆกับชาวราศีกุมนะคะเขาพยายามที่จะหาช่องทางเพื่อที่จะได้รู้จักกับคุณให้มากยิ่งขึ้นเขาก็พยายามจะเดินเกมเพื่อที่จะจีบชาวราศีกุมนะ ต่อมาเราจะขอขยายไพ่ Queen of Pentacles Queen of Cup นะคะ ไพ่ Queen of Cup นะมันเป็นความรู้สึกที่ยังมีความกังวลยังมีความสับสนกับความสัมพันธ์หรือความรักครั้งนี้อยู่นะ รู้สึกว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่ยังรู้สึกว่าสับสนยังไม่ค่อยแน่ใจยังรู้สึกว่า กังวลนะคะในเรื่องของความสำคัญทั้งความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ นะแต่ถ้าถามว่าเขารักไหมเขาก็รักแต่ถามว่าเขาชอบคุณไหมเขาก็ชอบแต่ในความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็ยังมีความกังวลมันมีความสับสนอยู่นะคะอันนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่รู้สึกแบบนี้ โอเคเราจะขอขยายไพ่6เหรียญ ได้ไพ่ The Hermit นะคะเป็นไพ่ประจำราศีกัน รู้สึกว่าตัวชาวราศีกุมบางท่านนะคะมีการคบหาดูใจกับชาวราศีกันหรือเคยคบหาดูใจกับชาวราศีกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงนี้นะจะรู้สึกว่าตัวชาวราศีกุมอยากจะมีโลกส่วนตัวนะ โลกส่วนตัวสูงมากรักสันโดษเป็นพิเศษนะคะ แล้วบางท่านอาจจะ โสดอยู่นะเพราะว่าไพ่ The Hermit มันเป็นตัวแทนของไพ่แห่งความโสดด้วยเช่นเดียวกันนะ เพราะว่าคุณเป็นโสดในช่วงนี้เพราะว่าคุณมีโลกส่วนตัวสูงนะครับกำแพงคุณสูงมากคนจะเข้ามาจีบนั้นแทบจะปีนขึ้นไปแบบต้องใช้เวลาปีนนะคะกำแพงสูงมากนั่นเองเนาะเหมือนประมาณรักสันโดษฉันสามารถมีความสุขได้ด้วยตนเองอะไรประมาณนี้ขอแค่มีเงินแค่นี้ฉันก็มีความสุขอันนี้อารมณ์ประมาณนั้นนะสำหรับชาวราศีกุมบางท่านที่โสดและโลกส่วนตัวสูง ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของ King of Pentacles โอเค King of Pentacles คุณได้7ถ้วยนะคะไพ่ถ้วยคือไพ่แห่งความรู้สึกนะ บางคนอาจจะมีความฝันความหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ฝันเอาไว้ว่ากับคนนี้แหละ บางทีก็อาจจะจีบหรืออาจจะชอบใครอยู่นะ หรือมีใครแอบชอบชาวราศีกุมอยู่นะในช่วงนี้นะคะมันรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ คนคนนั้นที่ชอบชาวราศีกุมเขาคิดไปไกลแล้วนะคิดไปถึงอนาคตร่วมกันกับคุณว่าจะ มีความสุขการ จะได้แต่งงานกับคุณการจะได้ใช้ชีวิตร่วมกับคุณมันเป็นประมาณนั้นเลยนะอารมณ์แบบคิดไปถึงอนาคตแบบ ไปไกลแล้วนะสำหรับคนที่แอบชอบชาวราศีกุมอยู่ในช่วงนี้นะมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าเขาคนนั้นเป็นคนในเครื่องแบบนะอาจจะเป็นข้าราชการอาจจะเป็นคน ทหารตำรวจครูบาอาจารย์หรือไงก็ตามเนาะคนในเครื่องแบบนะคะ ต่อมาเราขอขยายไพ่ Wheel of Fortune Wheel of Fortune ว้าว ได้ไพ่สี่ไม้เท้านะคะเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่ง นะคะ คุณสองคนได้มาเจอกันในครั้งนี้นะคะอาจจะมีเรื่องน่ายินดีนะอาจจะเจอกันใน งานสังสรรค์หรือปาร์ตี้หรือเป็นงานเลี้ยงฉลองกันนะคะ พรหมลิขิตจะ เพ่งลูกศรมานะคะอาจจะเจอกันในเรื่องของ เจอกันทางอาจจะไปงานสังคมอาจจะไปงานเลี้ยงแล้วเจอกันอะไรประมาณนี้นะคะกับคนคนนี้นะ แล้วจะมีความมั่นคงในชีวิต ของคุณนะในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะชาวราศีกุมบางท่านมีความมั่นคงในเรื่องของความรักมากนะ คะหรือตัวคนรักของชาวราศีกุมมีความมั่นคงให้กับชาวราศีกุมมากพอสมควรในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แล้วรวมถึงไปว่าอาจจะมีข่าวดีด้วยซ้ำไปนะชาวราศีกุมบางท่านที่มีการแบบความรักมีความสุขดีนะอาจจะมีการลงเอยกันได้นะ อาจจะมีพิธีมงคลสมรสอะไรอย่างนี้ มีเกณฑ์เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะหรือมีแผนที่จะมีการแต่งงานอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะ โอเคเราจะขอสรุปให้กับชาวราศีกุม ในเดือนธันวาคมนะคะ ว้าว10 ดาบทำไมชาวราศีจุกุมเจ็บหนักขนาดนี้ ไพ่ไม้แล้วก็รวมถึง4เหรียญด้วยกันนะ มันไม่ใช่แค่ตัวชาวราศีกุมสิที่จะต้องเก็บหนักนะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะ ที่อาจจะไปรู้ความจริงหรือความลับ ที่ฝ่ายหนึ่งไม่อยากให้รู้นะคะ แล้วมันรู้แล้วมันเกิดบังเอิญแบบรู้สึกเหมือนอกหักยังไงก็ไม่รู้นะ เหมือนรู้ความจริงแล้วรู้สึกว่าเจ็บ นะ เจ็บมาก อิดร้อนนะคะเกือบตายนะ เหมือนดาบที่มันทิ่มแทงอยู่เต็มกลางหลังยังไงก็ไม่รู้นะความรู้สึกว่าเจ็บปวดรวดร้าวแทบจะลุกขึ้นมาไม่ได้นะคะ มันเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าเจ็บนี้อีกนานนะเหมือนโดนหักหลังเหมือนโดนแทงข้างหลังยังไงก็ไม่รู้ นะคะชาวราศีกุมก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการโดนหักหลังการโดนคนรักหักอกอะไรประมาณนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่โดนหักอก นะคะโอเคเป็นไพ่ไม้คุณชาวราศีกุมคุณมีประสบการณ์ในเรื่องความรัก มากพอสมควรนะคะคุณได้เรียนรู้ทั้งในด้านดีและด้านไม่ดีของความรักนะคะทำให้คุณสามารถเอาตัวรอด ในทุกวิถีทางในความรักครั้งนี้ได้นะ คุณจะคิดว่า ความรักนั้นมันเป็นสิ่งที่สวยงามนะแต่มันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้เพื่อที่จะเข้าใจให้มากขึ้น คุณจะเป็นคนที่รักคนด้วย สมองนะ ไม่ได้รักคนด้วยความรู้สึกนะสำหรับชาวราศีกุมในช่วงนี้ ต่อมาเป็นไพ่สี่เหรียญที่แสดงถึงว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งแหละนะคะที่มีการ แอบคุยอยู่กับคนหลายคนในเวลาเดียวกันนะแต่ก็กักความสัมพันธ์แบบ ไม่ยอมปล่อยใครไปทั้งนั้นนะ ก็ยังอยากจะกักเขาไว้อยู่นะถึงแม้ว่าตัวเองยังไม่ได้เลือกเขาอะไรเงี้ยนะอยากจะกักความสัมพันธ์เขาไว้อยากจะมีเขาไว้นะอันนี้ความรู้สึกของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะชาวราศีกุมนะ โอเคแล้วในช่วงนี้นะชาวราศีกุมหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นขี้น้อยใจขี้หึงขี้หวง อะไรก็ตามนะคะมันมีหลายๆอารมณ์ด้วยกันมันเป็นคนที่หวงของนะ สำหรับ ในช่วงนี้นะคะจะรู้สึกว่าหวงของหวงคนรักหวงอะไรต่างๆที่เป็นของตัวเองเป็นพิเศษ นะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel นะคะขอให้ทุกคนรับพลังงานดีๆไว้นะคะพลังงานไหนที่เป็นลบนะที่ทำให้บั่นทอนจิตใจตัวเองก็อย่าเก็บไปใส่ใจ นะคะ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ